จะเป่าคาถามหารรวยดลหัวใจคนโสด
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับซันอัศวินกับการรีวิวรถสวยๆนะครับ ที่เห็นอยู่นี้นะครับจะเป็นรุ่นไหนเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ นอกจากรถเจ็ดที่นั่งที่ขายดีที่สุดใน Ford ตอนนี้เลยนะครับ ก็รุ่นที่เห็นอยู่นี้ก็จะเป็นตัว Everest นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเจ้า Everest Titanium สี่คูณสอง นะครับ ตัวนี้จะมีหลังคาสลูปด้วย แล้วก็วันนี้นะครับอยากจะพามาดูนะครับ ชุดแต่งตัวนี้ครับ แต่งสำนักแต่งของ Free Form นะครับ ผมบอกเลยว่าแต่งที่เห็นแต่งอยู่เนี่ยก็คือ ยี่สิบห้า ชิ้นนะครับ เป็นของสำนักแต่ง Free Form หมดเลย แล้วก็พิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับ คันนี้ก็จะ wrap เป็นสี เขียว นะครับเลมอนนะครับ สวยๆเลยนะครับ แล้วก็นี่ครับที่ผมอยากจะนำเสนอนะครับ นี่ก็เป็นตัวกันชนนะครับ อีกหนึ่งชิ้นใหญ่ๆเลยที่ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็จะมีไฟสปอร์ตนะครับ ตรงนี้เพิ่มเข้ามานะครับ สายฝาแล้วก็ตัวนี้นะครับคำว่า Everest นะครับ อันนี้จะเป็นตัวกระจังหน้าเดิมนะครับ เราก็ติดตั้งตัวนี้เพิ่มเข้าไป หรือว่าคุณลูกค้าอยากจะเปลี่ยนเป็นตัวม้าก็ได้นะครับ จะมีให้เลือกจะเป็นม้าสีเงิน หรือว่าม้าสีทองเนี่ย ตัวสำนักแต่งอะ Free Form เนี่ยเขาก็ทำออกมานะครับ แล้วก็ชุดแต่งเนี้ยผมมองว่ากำลังมาแน่นอนนะครับ ในอนาคต แล้วก็เดี๋ยวเห็นบนท้องถนนเยอะแน่นอนนะครับ ผมบอกเลย แล้วก็เดี๋ยวผมพามาดูด้านข้างนะครับ ด้านข้างเนี่ยเป็นคิ้วล้อนะครับ คิ้วล้อตัวนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่ นิ้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีฟันเลื่อยนะครับ แบบสวยๆเลย แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นเว้าแบบเซ็นเซอร์มาให้กับคุณลูกค้านะครับ ว่าติดตั้งได้นะครับ ตัวเซ็นเซอร์หรือว่าตัวเตือนการชนด้านหน้าเนี่ยไม่มีปัญหานะครับ แล้วก็ล้อนะครับ ลูกค้าได้ทำการเปลี่ยนด้วยนะครับ เปลี่ยนเป็นขอบ ยี่สิบ นะครับ แล้วก็เป็นล้อแม็กขอบ ยี่สิบ แต่ว่าตัวยางเนี่ยลูกค้าเลือกเป็นยางของนี่ครับโยโกฮาม่านะครับ แล้วก็ตัวดอกยางนะครับจะเป็น เอ ที นะครับ ก็ เอ ที เนี่ยก็อยู่ในเขาเรียกว่าอะไรครับ เป็นยางที่สเปคดี แล้วก็โยโกฮาม่าเนี่ยก็เป็นแบรนด์ของญี่ปุ่นเหมือนกันนะครับ ดอกยางก็จะเรียบๆให้ feel เหมือนอ่าล้อเดิมติดรถมาเลยนะครับ สมรรถนะดีผมบอกเลยว่าวิ่งได้ทุกสภาพถนนนะครับ แล้วก็ให้ให้ให้อารมณ์แบบเงียบๆเลยนะครับ เวลาเดินทางต่างจังหวัดไกลๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมพามาดูด้านข้างนะครับ คันนี้ก็ตัวรถนะครับ และเป็นตัวสีเขียวเลมอนนะครับ แล้วก็ตัวหลังคานะครับ ก็ wrap เป็นหลังคาดำนะครับ สวยๆเลย แล้วนี่ก็อีกหนึ่งชิ้นนะครับ ก็จะเป็นอยู่ในชุดแต่งของ ยี่สิบห้า ชิ้นของตัว Free Form ด้วยนะครับ ตัวเบ้ามือแล้วก็ตัว จับนะครับ เป็นสีดำเงานะครับ ผมบอกเลยว่าตัวสีเขียวแล้วก็ตัดตัดกับดำเงาเนี่ยเท่มากๆ นี่ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมพามาดูชุดแต่งด้านหลังนะครับ นี่ด้านหลังผมบอกเลยว่าเท่มากๆ แล้วก็เป็นเจ้าแรกๆเลยนะครับ ที่ทำไฟนะครับ เป็นไฟคาดเหนือตัวไฟเบรก signature ก็คือจะเป็นไฟคาดยาวนะครับ สวยๆเลย แล้วก็พิเศษอีกอย่างหนึ่งก็เป็นตัว นี่ครับเวลาไฟเบรกนะครับก็จะเป็นคำว่า Everest สีแดงๆเลย แล้วก็เวลาถอยนะครับก็จะเป็นไฟถอยเป็นแบบสีขาวเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ยังมีตัวกันกระแทกสำหรับที่เวลาลูกค้านะครับยกของขึ้นรถนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งชิ้นนะครับที่ติดตั้งเพิ่มเข้ามา แล้วก็ยังจะมีแก้มซ้ายขวาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ผมบอกเลยว่า กำลังได้รับความนิยมนี่ตัวสปอยเลอร์นะครับ ก็ติดตั้งเพิ่มเข้ามาอยู่ในชุดแต่งของตัว Free Form นะครับ อนาคตเชื่อผมว่าบนท้องถนนเนี่ยของ Ford เนี่ย Everest เนี่ยเดี๋ยวได้เห็นชุดนี้แน่ๆนะครับ และนี่ครับก็จะเป็นตัวกันชนอีกหนึ่งชิ้นนะครับ จะเป็นตัวกันชนหลังนะครับ ผมบอกเลยว่าสวยๆ ใครที่กำลังมองหารถนะครับ รุ่นนี้หรืออยากจะ wrap รุ่นนี้อยากจะ wrap นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีอะไรที่คุณลูกค้าชอบนะครับ ก็ติดต่อผมมาได้นะครับ แล้วก็ลูกค้านะครับที่อยากจะมาทดลองขับนะครับซันก็มีให้ทดลองขับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นสปอร์ตเพิ่มแพ็กเกจนะครับ หรือจะเป็นรุ่น Everest Wildtrak นะครับ ตัว Everest Wildtrak เนี่ยก็เป็นเครื่องยนต์ Bi-Turbo ก็จะเป็นตัวเดียวกับตัว Titanium เหมือนกันนะครับ แล้วก็ลูกค้านะครับที่ อยู่ต่างจังหวัดอยากจะแต่งรถแบบนี้ แล้วก็อยากจะออกรถกับซันอัศวินก็สามารถทำได้นะครับ เพียงแค่ add ไลน์มานะครับ เบอร์เบอร์ของซันนะครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด แปด สอง หก เก้า เจ็ด สี่ นะครับ หรือจะ walk in มาที่โชว์รูมพระรามห้าก็ได้นะครับ บริษัทที่ซันทำงานอยู่นะครับ ก็คือบริษัท อาร์ เอ็ม เอ City Motor นะครับซันประจำการอยู่ที่สาขาพระรามห้านะครับ เวลาซันทำงานก็จันทร์ถึงเสาร์ได้เลยนะครับ หรือลูกค้าเนี่ยสะดวกวันอาทิตย์เนี่ยก็สามารถทักไลน์หรือว่าโทรเข้ามาอยากจะทดลองขับเนี่ยก็ได้เลยนะครับนะครับ ถ้ายังไงลูกค้าเห็นคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด เป็นกำลังใจให้ซันอัศวินด้วยนะครับ ถ้ายังไงวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ